ครับผม สวัสดีครับ ผมไวกิ้งจาก Valor Tactical นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ในงาน Shot show สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมกับบูธ Recovery นะครับผม อ่ะ Recover Recover ชื่อแบรนด์ชื่อบูธชื่อ Recover โอเค ตอนนี้บูธ Recover เนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าที่ผมเชื่อว่าเป็นไฮไลท์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยเคยเห็นกันมาก่อนนะครับ เมื่อประมาณปี สอง ปีที่แล้ว ที่เขามีการเปิดตัวชุด Conversion Kit ที่จะเปลี่ยนให้ปืน Glock เนี่ยสามารถใส่กับตัวแชสซีตัวนี้ แล้วหลักการระบบปฏิบัติการเนี่ยดูเหมือนเป็นปืน AR ได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตัวจริงเขาเป็นยังไง และมีรุ่นใหม่ตัวไหนมาโชว์เราบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่ะเริ่มต้นนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวที่เขามาเปิดตัวเนี่ยก็จะมีเป็นรุ่นลำกล้อง สิบหก นิ้วนะครับผมซึ่งตัวนี้เขาคือเขามองว่ามันเป็นเปลี่ยนให้เป็น carbine เลย ดูเป็น carbine จริงจังเลยนะครับผมซึ่งก็คือเขาเนี่ยจะมีทั้งชุดเขาใช้ kit ตัวนี้ แล้วก็จะมีชุดลำกล้องขายที่อเมริกานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลักการสำหรับคนที่ไม่รู้จักตัวชุดชุด kit ของ Recover มาก่อนเนี่ย หลักการมันคือการที่เราเนี่ยสามารถนำปืน Glock ทั้งกระบอกเนี่ยนะฮะเอามาใส่กับ body ตัวนี้ แล้วก็เอามาประกบกัน เพื่อทำการเอ่อเปลี่ยนให้กลายเป็นเหมือนกับลักษณะของปืนเหมือนปืน AR สิบห้า นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายก่อนว่าเมื่อเราเอาปืนใส่ไปแล้วใช่ไหมพอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตรงสะพานไกตรงนี้ นี่สะพานไกตรงเนี้ยพอเวลาเราเดินไกใช่ไหมมันก็จะเดินไกตรงนี้แล้วก็จะทำการลากมาแล้วก็บังคับไกตรงนี้แทนนะครับผมอ่ะเมื่อเราเดินไกตรงนี้ลากมาตรงนี้ก็จะดันไกปืนจริง เมื่อทำการยิงเองนะครับผมนั่นก็เลยทำให้เวลาที่ผู้ใช้งานนะครับผมทำการยิงด้วยเจ้าปืนตัวเนี้ยก็คือมันจะไม่ใช่การยิงจากตัวปืนโดยตรง แต่เป็นการที่ว่าเราคันบังคับทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้ การหยิบจับการ operate ทุกอย่างมันจะดูเหมือนกับปืน AR ที่เรารู้จักกันนะครับผมเพียงแค่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ปืนมันเป็นแค่ชุด conversion kit เฉยๆเราแค่เอาปืน Glock มาแปะประกอบแล้วก็ใช้งานได้นะครับผมเป็นคอนเซปต์ที่ว้าวมากๆในตอนที่มันเปิดตัวออกมานะครับผมอ่ะซึ่งถามว่ามันเหมือนแค่ไหนดูนะ เราจะมีทั้ง grip ปืนทุกอย่างจะการดูแลจะเหมือน AR สิบห้า เนาะ safe มีทั้ง safe มี semi นะครับผมมีคันบังคับการยิงให้นะครับผมมีตัวคันรั้งให้ตรงนี้ มีตัวปลดซองกระสุนตรงนี้นะครับผมก็คือกดแล้วสามารถปลดซองกระสุนได้ ก็คือเมื่อหยุดใช้งานเลิกใช้งานแล้วก็สามารถถอดออกมาเป็นปืนพกได้นะครับตัวชุดพันท้ายตัวนี้ก็จะมีชุดพันท้ายให้ปรับ ทุกอย่างเหมือน AR เลย แค่เหมือนเปลี่ยนจากปืน Glock ให้เป็นปืน AR นะครับผมอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของอ่าชุด kit ของ Recover ที่ว่าเปิดตัวมาในตอนนั้น และในปีเนี้ยที่เขามาเปิดตัวก็คือเป็นชุดลำกล้องของ Glock ขนาด สิบหก นิ้วครับผมแล้วก็คือยาวตัวนี้เลยก็คือเปลี่ยนลำกล้องตัวนี้แหละ แล้วก็พอมาประกอบปุ๊บก็จะกลายเป็น carbine จริงจังเลยนะครับผม อันนี้คือตัวที่เขาเปิดตัวออกมานะฮะอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูไอเดียดั้งเดิมของเขาก่อน ไอเดียดั้งเดิมเนี่ยก็คือเขาเนี่ย อันนี้ผมว่าแบบใส่จะเห็นง่ายกว่า อันนี้คือตัวแรกสุดที่เขาเคยเปิดตัวออกมานะครับผมก็คอนเซปต์คืออย่างที่ผมบอกอ่ะวิธีการนะครับ เราแค่กดปลดล็อกตรงนี้ สามจุดนะครับผมตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นเปิดฝาออกมา แค่นี้เลย ชุดนี้จะมีตัวดึงคันรั้งนะครับ ตัวไกเดี๋ยวผมทำให้ดู คือตัวนี้จะเป็นสะพานไกพอผมเดินไกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะบังคับ ให้ทำการยิงได้หลักการประมาณนี้ จากที่ผมลองเดินไกดูนะ สิ่งที่ผมรู้สึกได้คือมันจะมีระยะมันจะแอบฝืดๆกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับ มันจะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนไกของมันเป๊ะๆแต่ว่าก็อยู่ในจุดที่รับได้นะครับ ข้อดีคือตัวนี้มันมีระบบล็อกแน่นหนา ฉะนั้นเวลาเราทำการยิงเนี่ย ก็คือตัวปืนมันก็จะโอกาสสั่นคลอนอะไรมันก็จะไม่มากเท่าไหร่นักอะไรแบบนี้ ถึงเวลาเราแค่ปืนใส่คันรั้ง ปิดฝา ปิดฝาให้สนิท แล้วก็ทำการล็อก สาม จุดนะครับผม จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม แค่นี้เองนะครับ แค่นี้ เสร็จแล้ว grip ปืนนะครับ ตัว grip ปืนเนี่ยสามารถใช้กับ grip ปืนของ AR สิบห้า ได้ แต่ว่าตัวเนี้ยที่เป็นของเขาเองเนี่ยเขาดีไซน์มาว่าเป็นที่เก็บ magazine ด้วย นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเป็นแม็กสำรองอ่ะเก็บไว้ในนี้นะครับ แล้วก็อีกแม็กหนึ่งบรรจุไว้ในนี้ พอถึงเวลาซองกระสุนหมด เราแค่กดปลด magazine แล้วก็บรรจุอันใหม่เข้ามา แล้วก็บรรจุตรงนี้ได้ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเขานะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวคอนเซ็ปต์ของเขานะครับผม อ่ะ นี่แบบใส แล้วก็ชุบพันท้ายนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็จะมีตัวหลากหลายรุ่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อย่างนี้ก็เป็นพวกชุดตัวพานท้ายพับนะครับ อะไรแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับแต่งยังไงนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันคือการเปลี่ยนปืน Glock ให้กลายเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่มันใช้งานง่ายเข้าถึงง่ายมากขึ้นนะครับผมอีกสินค้าหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆสำหรับแบรนด์ Recover นะครับผมก็เป็นตัวชุดรางติดอุปกรณ์และก็ส่วนเสริมทั้งหลาย ผมขออนุญาตเอาให้ดูก่อนนะครับผมอ่ะส่วนใหญ่เวลาที่ผู้ใช้งานเนี่ยใช้ปืนตระกูล subcompact เนี่ยปัญหาก็คือการดึงสไลด์นะครับผมเวลาที่เราจะพยายามที่จะดึงสไลด์เนี่ยมันอาจจะยากนะครับสำหรับคนบางคนอะไรแบบนี้คราวนี้ทาง Recover เนี่ยเขาก็เลยมีการออกแบบเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมา ตัวเนี้ยในทางเทคนิคมันก็คือขันรั้ง คือเขาจะเป็นชุดตัวปิดสไลด์ในบางรุ่นหรือเป็นตัวครอบปิดไปเลยนะครับคอนเซปต์คือเพิ่มเนื้อที่ในการดึงสไลด์ให้ จากแต่ก่อนเราดึงอย่างนี้อาจจะลำบากใช่ไหมเราอาจจะแบบดึงแล้วดูลำบาก แต่ถ้ามีตัวนี้มันสามารถจับนะครับจับแบบเนี้ยแล้วก็ตัวช่วยดึงสไลด์ได้เลยทำให้การดึงสไลด์เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ก็คือตัวเสริมเป็นหนึ่งในของแต่งของแบรนด์ Recover นะครับที่มาโชว์ในวันนี้นะฮะแล้วก็จะมีพวกบรรดาตัวชุดติดอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับผมอันนี้เป็นชุดซองของมันนะครับผม ก็คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็คือ มันจะเป็นเหมือนซองที่ออกแบบมาว่าเราสามารถใช้กับชุดอ่า brace หรือว่าชุดตรงนี้ได้ก็คือ เป็นตัวรางติดหมดเร็วตรงนี้ แล้วก็มีรางติดกับไฟฉายย่อมาทีนึง เซตเนี้ยเซตหนึ่งอ่ะใช้กับปืนอะไรก็ได้ ที่มันใช้ระบบราง Picatinny เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Recover นะครับ ตัวนี้ นะฮะโอเค คราวนี้ อีกหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจมากๆนะครับ ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ปัญหาของ ปืนซิกสามหกห้านะครับ ก็คือ รางติดอุปกรณ์ด้านใต้เนี่ย มันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา เวลาจะหาไฟฉายก็ต้องมาหาไฟฉายตรงรุ่นของมันหรืออะไรแบบนี้ ทาง Recover เขาก็แบบว่าโอเค เขาทำตัวอะแดปเตอร์มานะครับ เพื่อที่เราเนี่ยสามารถใส่ไฟฉายทั่วไปได้ ก็คือเป็นอะแดปเตอร์เปลี่ยนให้เป็นราง Picatinny ทั่วไป เราสามารถใส่ไฟฉายทั่วไปตามมาตรฐานปืนรุ่นอื่นได้เลยนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของแต่งที่ Recover เขาทำออกมาเสริมนะครับผมก็เป็นตัวอย่างให้ดูกันนะครับผมและนี่ก็คือบูธนะครับ Recover ในงาน Shot show สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณครับ